ค่ะชาวลัคนาราศีธนูและชาวราศีธนู คลิปนี้รักสามเศร้าของธนูประจำช่วงเมษานะคะ 14 เมษาไปจนถึง 31 พฤษภาคม 2564 ดูได้ทั้งลัคนาและราศี ถ้าจะดูตามราศีวันที่แบ่งตามแบบไทยนะคะ เรื่องราวนี้เกิดสลับด้านกันได้ แล้วก็อาจจะมีทั้งตรงและไม่ตรงเนื่องจากเป็นการอ่านพลังงานภาพรวมนะ มาดูที่ไพ่ของธนูก่อนนะคะ ราชินีเหรียญ9ไม้อัศวินถ้วยแล้วก็1ไม้เท้า ธนูยังอยากที่จะรักษาความสัมพันธ์กับคนรักของคุณให้ดำเนินต่อไป คุณพร้อมที่จะให้โอกาสเขา ได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่เสมอนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันไม่ใช่แค่ความรัก ราชินีเหรียญเต็มไปด้วยความรับผิดชอบ เต็มไปด้วยเหตุผลมากมาย หรือแม้แต่มีผลประโยชน์ร่วมกันอยู่ ต่อให้มีอุปสรรคอะไรเข้ามาก็ต้องไปกันให้ได้ แม้ว่าจะต้องกลับมานับหนึ่งด้วยกันใหม่อีกกี่ครั้งก็ตาม ทีนี้ไพ่ของเขาเนี่ยถ้าเขาถูกธนูปันใจ เขาเนี่ยรักธนูมากเลย แล้วก็ตั้งใจแน่นอนว่าจะไม่ยอมสูญเสียธนูไปจากชีวิตของเขา จริงๆแล้วมี Justice มาเนี่ยสามารถจบความสัมพันธ์ได้เลยนะ แต่ว่าไพ่แวดล้อมของ Justice เนี่ยทำให้ Justice มีความหมายที่เปลี่ยนไป คล้ายๆอารมณ์ประมาณว่าฉันมาถูกต้องแล้ว ฉันมาก่อน ฉันคือตัวจริง ทำไมฉันต้องถอย ต้องเป็นฉันสิ ฉันต้องอยู่สิ ฉันรักฉันหวงของฉันน่ะ อะไรทำนองนี้นะคะ แต่ถ้าเขาเป็นคนที่ปันใจ เป็นคนนอกใจนะ เขาจะไม่ยอมจนมุมถ้าไม่ถึงขีดสุดท้ายจริงๆ เขารักแล้วก็ห่วงแหนความรักด้วย หากจะจบมันไม่ใช่แค่จะมาพูดว่าจบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องมาเคลียร์ ต้องมาคุยเรื่องภาระหน้าที่การงานทรัพย์สินอะไรบางอย่างที่มีร่วมกันรวมไปถึงการรับผิดชอบอะไรต่ออะไรต่างๆ แล้วก็การรับผิดชอบต่อความรู้สึกของอีกฝ่ายด้วย มันมีอะไรที่ยุ่งยากตามมาอีกเยอะ เขาก็เลยเลือกที่จะยังไม่จบ แล้วก็บางคนเนี่ยมีภาระรับผิดชอบร่วมกัน มีพันธสัญญา มีข้อกฎหมายบางอย่างที่บังคับกันอยู่ทำให้ยังไม่สามารถที่จะจบความสัมพันธ์ได้ อันนี้เน้นย้ำว่าบางท่านนะคะ บางท่านบางเคสเท่านั้น ไพ่ของบุคคลที่3นะคะ ราชา8ไม้ราชาถ้วยราชินีถ้วยไพ่พระ อยู่เงียบๆแบบรอคอยฟังข่าว เขาคิดถึงคนที่เขารักเสมอนะ ถ้าหากคนรักไม่ติดต่อกลับไปเนี่ย เขาก็จะอยู่แบบนั้น แต่ถ้าหากคนรักติดต่อไป เขาก็จะคุยด้วย ก็จะคบ ก็จะดีด้วยดูเหมือนไม่ออก action อะไรมาก แต่ว่าก็ยังแอบห่วงๆอยู่ ยังมีความรู้สึกที่ดีๆให้กับคนที่ตัวเองรักอยู่ ยังคิดถึงคนรักอยู่ แต่เขาจะไม่เป็นคนติดต่อหรือเดินหน้าทำอะไรเอง เขาจะรอให้อีกฝ่ายเป็นคนติดต่อหาเขาเอง เขารู้จักหาที่พึ่งทางใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพยายามเข้าใจในความรัก การเข้าใจคนรัก หรือแม้แต่พยายามทำใจก็ตามกับความรักว่าเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน อย่างเงี้ย เขาทำใจกับสิ่งนี้เอาไว้นะคะ เหมือนกับปล่อยวางมากขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ตัดใจแล้วไม่สนใจอะไรเลยนะ เพราะว่าราชาและราชินีถ้วยเนี่ยเป็นคนที่รักใครรักจริง หวังดีกับเขาทุกอย่างให้รอก็รอ ก็ยินดีเต็มใจที่จะทำให้อะไรทำนองนี้ เขาไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่ร้อนรนกับความรักมากนักนะคะ ออกแนวมองความรักเป็นสิ่งสวยงามนะสำหรับเขา แล้วก็เตรียมใจเอาไว้ด้วยแหละ เตรียมใจเอาไว้ด้วยถ้าหากวันหนึ่งไม่เป็นแบบที่เขาหวังนะ ขอแค่ได้รู้ข่าวสารของคนรักก็ยินดีแล้ว ก็อยากจะอ้อนวอนแต่ก็ไม่อยากร้อนรน <laughs> อะไรทำนองนั้นนะคะ ให้สรุป9ถ้วย5เหรียญแล้วก็9เหรียญ ความสัมพันธ์ที่มีมานานก็ยังคงจะเป็นความสัมพันธ์ที่จะต้องดำเนินต่อไป แม้บางครั้งจะอยู่ด้วยกันแบบรู้สึกเหงา มีแฟนเหมือนไม่มีอะไรเงี้ย ว้าเหวน้อยเนื้อต่ำใจไปบ้าง รู้สึกเหมือนคนรักไม่ใส่ใจเขาไม่แคร์ แต่ว่า9ถ้วย9เหรียญเนี่ยยังไงก็ยังคงเป็นภาพของความสัมพันธ์ที่ต้องไปกันต่ออยู่ดี จะด้วยเหตุผลของความรักความรับผิดชอบหรือผลประโยชน์อะไรก็ตามนะคะ แต่ก็มีบรรยากาศที่จะไปต่อกันอีกแบบนี้นะ พฤษภานี้ก็น่าจะมีการกระทำหรือมีแนวทางหรือมีข้อตกลงข้อร่วมมืออะไรต่อกันระหว่างธนูกับแฟนของธนูนะที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ส่วนบุคคลที่3เนี่ยก็ยังคงอยู่แต่ว่าอยู่แบบนิ่งๆเงียบๆห่างๆ คือถ้าติดต่อไปเขาก็คุยถ้าไม่ติดต่อเขาก็ทำใจแค่นั้น <laughs> ประมาณนี้นะ คร่าวๆประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคำทำนายไม่ถูกใจหรือว่าตรงไม่ตรงยังไงผู้อ่านขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องทันทาโร่ไว้ด้วย คลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ